อันนี้พาพาครอบครัวมาเที่ยวอ่าดอยอินทนนท์เนาะแก้ว แก้วเอ้ย ใจไปพูดหนูใจยายไปพูดหนู เดี๋ยวหน่อยจะพาไปกางเต็นท์นอนเนาะ ระวังรถเด้อระวังรถเด้อ ดอยอินทนนท์ กิ๊กกิ๊ก การการไม่ต้องไม่ต้องถือ เอาไว้เอาไว้ไว้มานี่มา ไปการเข้าไป เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อสิหาให้ไป ไปพุ่นก่อน คำผุดเนาะ พาครอบครัวมาเที่ยวดอก ดอยอินทนนท์อากาศดีดี อากาศดีมากเลย ลานกลางเต็นท์ ยี่สิบเอ็ดองศานะมันนี้เนาะ อ่ายี่สิบเอ็ดองศามันนี้วันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนาะ อุณหภูมิยี่สิบเอ็ดองศา ยี่สิบเอ็ดองศา อากาศใช้ได้อยู่ อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ เธอเธอปะ เสร็จหรือยัง ดอยอินทนนท์ เต็นท์เต็ม เต็นท์เต็มมาเร็ว ไปหาเต็นท์กันพระมีของชาวบ้านอยู่ ต้องไปถามมาก่อนไปเฝ้าไป บ่ได้เอาเต็นท์มานะ คิดว่า สิมีเต็นท์ให้เช่าเนาะ อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ ที่พักแล้ว กางเต็นท์ กางเต็นท์นอน ห้องน้ำ การ การ มีน้ำตก ไอ้ไอ้นี่น้ำตกอะไรครับ น้อง น้องนี่นี่น้ำตกอะไรครับ สิริภูมิแล้วอีกอันเหรอ ตกเดียวกัน
พ่อลงมา
ไม่ได้เอาเตามาเนาะ
โอ้โห
ฮะ
ได้แล้ว
เออ โอ้น้ำค้างถ้าจะแรงเนาะ
เลย
น้ำค้างแรงนะเนี่ย
กลางคืนนี่นอนนี่ได้ยินเสียงน้ำตกเลยนะคะ
อ๋อ <laughs>
อ่าลองนั่งดูสิ
น่าจะมีเตาให้เช่ามั้งเนาะ <laughs> นี่
เตา อ๋อมีเตาอยู่อันนึงเอามาให้ได้เลยค่ะ
พ่อ
อ๋อไม่มีถ่านนะคะพี่
ครับเดี๋ยวผมไปหาถ่านเอง
โอเคค่ะเดี๋ยวถ้าหนูให้นะคะ
ขอบคุณครับ ครับ
ได้ค่ะ
จะได้คลายหนาวนะ
ค่ะเอาสบายนะคะพี่ถ้ามีอะไรก็โทรมาได้ค่ะ
ครับ ครับจันทร์นี่คงคนจะน้อย
ครับ
แต่มาก็คนเยอะเนาะ
ครับ ช่วงนี้ก็เพิ่งเยอะได้เดือนต้นเดือนมานี่เอง
เต็ม <laughs>
<chuckles>
คนมาเยอะนะผมว่านะ
ปกติก็เงียบอยู่
อ๋อครับ หนาวปะแก้วแก้ว แก้วหนาวไหม จอย เห็นน้ำตกปะจอยผุนเห็นน้ำตกปะผุนนะ ตกสิริภูมิ อืม กิกี้ กิกี้ แก้ว
ที่ทำของกินค่ะ
หันหน้ามานี่สิ
พร้อมตำหมูย่าง
การ ชอบไหม
พ่อ
มักบอ
มา
มักหลายบอ กี้ กี้กี้
ดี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 
แพงหน่อยเอ้ย แพงหน่อย กี้กี้ กี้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  เอา เตรียมทำอาหารนะจ๊ะ เพิ่น บรรยากาศ ก็ไฟดังไฟกัน เก็ด สุกี้กินนะ ทำสุกี้กิน แก้ว การ ทำยังกินวันนี้เฮ็ดยังกินเฮา
กี้
ทำสุกี้ดิ
ไม่ได้
ไป เบิ่ง ที่นอนเรานะแก้วการ หืม คนหน่อยจะตากหมอกเด้อ เด้อคนหน่อยเด้อ คนหน่อยจะตากหมอกเด้อ
กดไหน
คุณไนท์แล้วเหรอ
อย่าดิ
ฮะ
กดไหน
มื้อนี้ฮอดดอยอินทนนท์แล้วเนาะ มากางเต็นท์นอนอ่าชมบรรยากาศรับลมหนาวกับครอบครัว มื้อนี้อุณหภูมิอ่าบางแรกๆนี่ยี่สิบเอ็ดองศานะตอนนี้น่าจะประมาณสิบแปด สิบเก้า หรือดึกมานี่อาจสิบสาม สิบสี่ประมาณนี้ล่ะ ดอยอินทนนท์ มื้อเช้าก็สิเห็นน้ำตกอยู่พุ่นเนาะน้ำตกอันนี้ก็สิเห็นแต่วิว เป็นบ้านม่งเนาะเป็นบ้านม่งเขาเจ้าเฮ็ด ปลูกผักปลูกดอกไม้โครงการหลวง คนมื้อนี้มื้อนี้วันจันทร์คนก็ยังมาเที่ยวหลายเนาะ อ่าดอยอินทนนท์เพิ่งเปิดให้คนขึ้นมาก็บ่โดนนะ
คานแล้ว
ฮะ
วันอังคารแล้ว
เออวันนี้วันอังคารบ่ เออวันนี้วันอังคารเนาะลืมไป จอย จอยเอ้ย เล่นกับน้องอยู่ไหนไป
ไม่เอาอ่ะ
แม่กำลังสิเฮ็ดสุกี้กิน เอา ชอบบ่จ้าจอย
สวัสดีค่ะ
อยู่ไสคะ
ดูที่ร้านเด่นค่ะ
นอนเต้นบ่ อ่านั่ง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  เฮ็ดสุกี้บ่มื้อนี้ เฮ็ดสุกี้กินเนาะมื้อนี้เนาะจอยเนาะ ฮะ อืม มาเฮ็ดสุกี้กินกันเฮาบัดนี้ แก้วเอ้ย
สวัสดี
แก้วเอ้ยแก้ว
ค่ะ
แก้วเอ้ย เอาเข้าไปดูจอย
เดจะเอ
กิกี้
ดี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 
กิกี้ เฮ้ เฮ้ เฮ้
ดิ้งดักดวงดักดวงดักดวง
เออ
ลองลองทิ้งดักมาทิ้งชาเดียขอน
ตาตรงตัว
รอดพ้น
เอออย่างเนาะวันนี้เนาะ เอา แนวกินเฮา ใส่หมูอันนี้เป็นองุ่นไร่เมล็ดได้นี่ปลูกจากดอยอินทนนท์
ปลูกได้ที่นี่ที่เดียว
อ่ากล่องละร้อยบาทว่าซั่นอุดหนุนเช่าดอย แล้วก็จะใส่เห็ดเห็ดเฮาก็สิมีหลายอย่างนะจ๊ะเนาะ
มาตรงนี้
กินง่ายๆดอกมื้อนี้นะเฮ็ดแบบง่ายๆมาพักกับครอบครัวบ่ได้เอามา
ไก่เฮาเด้พ่อ ไก่อยู่หน้าอยู่หน้ารถ
ช่วย
บ่ได้เอามานะ
เดี๋ยวขึ้นไปเอา
ขอให้ต้มกิน
สิใส่อยู่บ่บ่เป็นหยังดอก
มีผัก
มีผักฮ้อนหรอบ่จ้อย
มีเห็ด
ไปเบิ่งมึงมันฮ้อนยัง
มันทำแล้วพ่อ
มีเห็ดบ่
เอาเห็ดใส่ลงไป
ดูสิจอยดูสิ วิวนู่นน่ะเห็นบ่ เห็นบ่ โอ้ยจอยเป็นพม่าล่ามันแล้ว จอยหันหน้ามาสิ
อะไร
<laughs> เอา อ้าวบัดนี้ เซซุกิกินกันแล้ว
กินให้มากินให้กิน ลองทำได้เลยพ่อ
เอาบ่เอาเลยบ่
เอาเลย
คุณนะ อ้าวบัดนี้ก็
ช่วย
ใส่เห็ดใส่ นี่ลงไปแล้วก็ใส่หมู เฮ็ดง่ายๆดอกกินกันเนาะ
ไม่มีผู้
หึ
ไม่มีหมูพ่อ
อืมมีแหละเนาะ
อาบู
เออ
ไอเชียเบอร์ฮ กัน
เดี๋ยวใส่ผักลงไปนะใส่มาม่าละ
ได้บ้า ช่วยช่วย
เบิ่งทีละกัน
ช่วยช่วย
อืม
ช่วย เราทำมาม่ากันเลยค่ะน้ำเขียวแล้ว
หิวแล้วติ
ถ้าจะกินมาม่าพ่อ
เอาใส่ผักลงไปเฮา
ใส่ผักลงไปเฮา
มีเห็ด ใส่ผัก ขึ้นช่ายใส่หอมลงไป
ใส่หอมลงไปดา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 
โอ้ยบอกหลายไปจอยนี่ ชอบไหม
ชอบ
ควงแขนไปกินอะไรนะ กิน
ชาบู
<laughs> อยากมีคนเคียงคู่ อืม อ้าวบัดนี้
ช่วยกัน
ฮะ
เนี่ย
เฮ้ย สิพานอนเต้นบัดนี้นอนเต้นเอา
พานอนเต้น ช่วยช่วย
อืม
เสียบตา
เอากินเฮา อร่อยไหมจ้าจอย แซ่บบ่จอย แซ่บบ่ อ้าวกินกินกิน
กิน
สิปิ้งมันเหรอบัดนี้ อ่ะกินบัดนี้จังสิ
ไข่แม่ไว้ไหน
กินแล้วก็ ก็สิได้เข้านอนเต้น อาบน้ำอาบท่าแล้วก็นอนตัวบัดนี้ เอ้ยคนน้อย
ไปน้ำให้
แก้วเอ้ย
ไม่ได้เหรอ
แก้วเอ้ยแก้ว
ใส่ใส่ตัวเก่าเลย เขาพูดถึงใคร
เอาเอาเอา เอา เป็นหวัดน่ะจะควางนะ อืม อืม ปิ้งเห็ดโหยเกียเลยนะนี่นะ ปิ้งเห็ดโหยเกลือจังหน่อยก่อน
นั่นน่ะ
ปิ้งเห็ดโหยเกลือ เห็ดออรินจิ แซ่บบ่จอย จอยเอ้ย อิ่มเลยติไปใส่นั่น ไปหาน้อง เช็ดมือออกก่อนจอย ทิชชู่เปียกเช็ดออกก่อน เอ้ยพริกพริกพริก โอ้หอมขนาดเลย บรรยากาศเนาะบรรยากาศ น้ำตกเสียงน้ำตกดังสนั่น นอนแล้วบ่จอย หืม อ่ะปิ้งมันบ่เนี่ยหมกปิ้งมันก่อน มันม่วง พี่น้องเห็นบรรยากาศเนาะ อ่าเพิ่นปลูกดอกไม้ อ่าก็เปิดไฟให้ดอกไม้เนาะ ดอกไม้เมืองหนาวด้านหลังนี่ก็สิเป็น น้ำตกสิริภูมิเนาะ เห็นน้ำตกสิริภูมิ นี่ก็เป็นหม่องเพิ่นปลูกดอกไม้คือกันปลูกดอกไม้ตอกปลูกพืชผักเมืองหนาวเนาะ ส่วนหลายจะเป็นคนม้ง คนม้งเป็นคนปลูก เป็นของโครงการหลวงดอยอินทนนท์ ยามเช้าเพิ่นก็เอาไปขายนะขาย อ่าขายในตลาดนี่แหละ เป็นหยัง จงมันหลายโพด บรรยากาศนอนฟังเสียงน้ำตกเนาะ อ่าน้ำตกสิริภูมิ จอย อุ่นไหม
อ้วน
อุ่นบ่
อ้วน
อุ่นดีบ่ บรรยากาศยามคืน นอนฟังเสียงน้ำตกเนาะ เงียบสงบดีเนาะมาเลือกมุมนี่มันก็บ่ค่อยมีคนปานใด คนน้อย แล้วก็เป็นมีความเป็นส่วนตัวหลาย แซ่บบ่มัน หอมบ่ ปิ้งมันนะปิ้งมันปิ้งเห็ดกิน อ่ามันของกินของร้อนๆก็บ่ถือว่าเย็นปานใดนะสิบเก้าถึงยี่สิบองศาประมาณ สิบเก้าองศานี่ล่ะ กลางคืนก็สิประมาณสิบกว่าๆนี่ล่ะ เนาะ บรรยากาศก็ดี จอยเอาน้องเด้อจอยเด้อ นี่ปิ้งมันปิ้งมัน ปิ้งมันกินหอมหอม หอมบ่เธอวะ
พูดมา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 
แซ่บบ่
แบบหวาน
หวานน่ะมันม่ง
สวัสดีตัวเอง
บรรยากาศ
สวัสดีตัวเอง
ฟังเสียงน้ำตกได้ยินเสียงน้ำตกเด้เนาะ ตกตกลงมางามงามมื้ออื่นเช้าสิงามหมอกสิลงเนาะ หึ ให้มันมีเสียงน้ำนะ น้ำเขาเจ้าเอาไปใส่
เนี่ย
อืมน้ำนี่ละ น้ำมาจากภูจากดอยนะ เขาเจ้าเอามาใส่ เลี้ยงผักรดผักรดน้ำเขาเจ้า
ไม่ กูปลูกดอกไม้
ปลูกดอกไม้แล้วก็ปลูกเปิดไฟเนาะ เปิดไฟ เปิดไฟให้ดอกไม้
ที่ผมใส่ผมเลยนะ จ้า
บรรยากาศถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่งเนาะ อากาศดีดี ไปไหนจอย จอยนี่ก็น้องเด้อจอยเด้อ
ให้หน่อยให้หน่อย
แพงตัว หืม <laughs> แพงหน่อยวะ
เราชอบเธอ
หืม อุ่นบ่จอย
อุ้น
อุ่นดีบ่
ดี
อืม บ่หนาวปานใดดอกอุ่นผ้าห่มก็หนาดีอยู่ หมาน้อยแก้วเอ้ย
อืม เอาไหน
อืม
เอาไหน เอานี่เหรอโอเค เอาให้มา
เออนี่ก็น้องเด้อจอยเด้อ
มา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  รักพี่ หนูอยากพี่กันมาไม่อยากพอไปนะนะ
<laughs>
มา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  มากันสองคนนะนะ อย่าออมนะ ใครแกะนะ ใจนะ
โอ้ปิ่งมัน อากาศสุดยอดเลยเสื้อบ่หนาวเตะ ฮะ หนาวบ่ กำลังดี มันฟังเสียงน้ำตกโอ้อากาศเนาะ เดี๋ยวเอาไฟนี่ปิดไฟออกจักหน่อยมันก็สิมืดดี ลองบ่ ลองปิดไฟกันนะ มันดีบ่ อืม
ก็มืดแล้วเนาะ
อืม
ตั้งสว่างสว่าง
เอา แล้วสิกินมันกันบัดนี้ เปิดไฟกันสันเอา ตามคำเรียกร้อง กินมันก่อนเออมันหอมหอม
แล่นขึ้นไป หม้องจอดรถขาลากพอดี
เป็นหยัง
เซาแหบแหบรถขึ้นไปฮอด
ช่างกระเซ้าคือกัน <laughs> มันสูงอยู่เด้ เธอบีบีให้นะ
สี่ชั้นแหม
บีให้เบิ่งบีเบิ่งมันเป็นจั่งใด บีจักอันดู บีเบิ่งว่ามัน
สีหยัง
สีหยัง บีเบิ่ง
มันร้อน
มันหอมบ่ หวานบ่
หวาน
อืมเออสีม่วงมันม่วง เอากินเบิ่งบัดนี้ อืม มันม่วง มันฮ้อนเอากิน เป็นจั่งใด
หวาน
หวาน
หอม นิ่มดี ไม่แข็ง
ไม่แข็ง
นิ่ม กินบ่
เอาสิกินกันบัดนี้ นั่งรับ ลมก่อน บรรยากาศดอยอินทนนท์เนาะ ถ่ายบรรยากาศหายามค่ำคืนมาให้พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศดี เขาเจ้าเปิดไฟให้ดอกไม้เนาะ ไม้เมืองหนาว ดอกไม้ ในโครงการหลวงนะ โอ้ แสงไฟสว่างไสวบนยอดดอยอินทนนท์เนาะ อุณหภูมิประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด องศานี่ล่ะมื้อนี้เนาะ อ่าวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนอ่าสองพันห้าร้อยหกสิบสาม อ่าอยู่ที่ดอยอินทนนท์ อ่าภาพมุมกว้างเนาะ สิบ่แจ้งนะภาพมุมกว้างบัดนี้ นอนได้ยังจ๊ะ บรรยากาศดีดีนะ นอนอุ่น ก็บ่หนาวปานใดดอก อุ่นสบายดี จอย ชอบไหมม่วนบ่
มันหนาวขึ้นอะ
หนาวบ่
เนี่ย
อืม
ไม่เอา เสียตา
อ่ะนอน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 บัดนี้ เอาล่ะ นอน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  อุ่นดีอยู่ดอก บ่หนาวปานใดดอก
มื้อเช้า มื้อเช้าเป็นรีวิวที่